เอ่อ อยากจะถามว่าปลาหมึกนี่ตัวผู้ตัวเมียครับ
เบิ่งได้อะ ตัวเมียตัวเมีย
ตัวเมีย ตัวเมียบ่ มั่นใจ ตอบถูกนี่ให้พันหนึ่งเลยเด้ หนึ่งสองสามตอบผิดครับ ตัวผู้ครับ เพราะว่ามันมีหนวด
เอ้ย
ปัง
เชียบเชียบเชียบ
แซ่บบ่
แซ่บอยู่ไอติมนะ
บ่ว่าปลาหมึกไหม
มันได้กินอยู่
เออเออเอาเอออย่างต่อไปเด้อถ้ากินอยู่เด้อ อ่าเร็วๆ
สวัสดีครับผมมาฮอดร้อยเอ็ดแล้วนะครับผมก่อนสิเข้าบ้านนะครับเดี๋ยวผมตรวจ เอ ที เค ก่อนนะครับมีน้องไส้นะครับสิตรวจให้นะครับมาจังปลอดภัยคนอยู่บ้านยังปลอดภัย
เอ ที เค นะครับเบื้องต้น
เอทีเค ครับอันนี้ผมท่านได้เข้าบ้านเด้อคุณ ป้าลุงแม่ใหญ่อยู่ในบ้านครับเขาต้องตรวจก่อน
หมุนห้าครั้งห้ารอบช้าๆครับผม สามถึงห้าหยดนะครับ
บ่เดี๋ยวขาเนี่ยถ้าเกิดว่ามันสองขีดอ่ะ
สองขีดกะ
<laughs> กลับ
ก็เตรียมกระเป๋าไว้เราไหม
อ๋อกระเป๋าผมท่านได้เอาเข้าได้อคุณ
เดี๋ยวไปส่ง
มา เดี๋ยว ปลอดภัยทันทีกะทิเป็นคนแรกเลยครับไปหาผมนี่ <laughs> น้องเนตรนี่ แต่ว่าผมตรวจมาแต่กรุงเทพแล้วรอบนึงนะครับผมเพื่อความชัวร์คนที่บ้านสบายใจนะครับผมเลยมาตรวจอีกเทื่อนึง อันคุณหมอครับรออีกโดนมาเลย
กะทิมไว้ก็ย่างหน่อยก็
เมื่อมือ
หมดมื้อ
<laughs> บ่ได้เข้าบ้านพอดี
อย่างต่ำๆก็สองสามนาทีครับ
<laughs> อ่า ผมเคยติดโควิดแล้วรอบนึงนะครับผมเพื่อความชัวร์
ในกล่องระบุไว้
อยาก
สิบห้าถึงสามสิบวินาที
ครับ นี่แหละครับกลับมาบ้านเทศกาลสงกรานต์นะครับผมหลายเดือนหลายเดือนนะครับเดี๋ยวกลับมาเที่ยวนึงสงกรานต์ปีใหม่นะครับผมผู้ใดมีโอกาสก็อย่าลืมกลับบ้านนะครับอ่ะน่าสิผ่านแล้วนะครับผม
อ่าโอเค
โอเคเข้าบ้านได้ ผ่านครับขอบคุณน้องเนตรครับผม เรียบร้อยครับเพื่อนให้เข้าบ้านแล้วครับผมขีดเดียวครับ สวัสดีครับแม่สวัสดีครับ
ละ
ผ่านแล้วตรวจผ่านแล้ว บ่มีโรค
มามากินข้าวเออ มามามา
ขีดเดียวขีดเดียว <laughs> ขีดเดียว เดี๋ยวครับว้าวใครวะเนี่ย
คนนี้เอาลงถังน้ำ
ครับบัดนี้มามึงแนวกินพ่อเฮ็ดหยังไว้จากกินบุ
เอาไปนั่นเนาะ
โอ้
เอาอิ่มเลย
มีจุ
อืมเอาเลย
มีลาบ ลาบเป็ดตัวนี้
มันก็เดียด
มึงแจ่วขมไหม
ยกใส่รถก็ขับมา
มานอนขึ้นมันบ่
ต้มเป็ด
นั่นได้ถัง
เบิ่งมาใหญ่ แข็งแรงแข็งแรงเบิ่งนางเอกนางเอกสาว นี่ครับเป็นไง สวยปะเป็นไงเป็นไง
วันไหนพร้อมพันไหนพร้อม
เป็นไง
วันไหนพร้อม
โอ้หน้าตาคือเปลี่ยนไปวะ
เดี๋ยว
<laughs> นี่แหละครับบรรยากาศอยู่บ้านครับเป็นไดพ่อเราเฮ็ดลาบเป็ดเป็ดจักตัวพ่อ
เป็ดสามตัวครับ
ฮะ
เป็ดสามตัวครับ
เป็ดสามตัว
เป็ดสามตัว
โอ้
ลาบเป็ดเมนู
เฮ็ดแต่ตีห้าเนาะ
มา มาบ่ทันเฮ็ดเลยตอนนี้
มาวันเด็ดเลยมาสาย
ตาลูกไส้
โอ้รถมันติดรถมันติด
ตาลูกไส้ว่ามาลงมือเองเลย
รถติดรถติด
อาบน้ำ
เออมาถามข่าวแม่เป็นได
เออ เออก็อยู่
สำบายดีบ่
ก็สำบายดีอยู่ล่ะมันย่างบ่ได้ไปไสบ่ได้
คือบ่แล่นเอาล่ะ
โอ้ยอยากแล่นอยู่มันก็แล่นบ่ได้เนาะล่ะ
กินข้าวไปล่ะ
<laughs> กินแล้วแซ่บหลายกินกับลาบเป็ดกับลาบเบ
ผู้ใดมาหาล่ะมื้อนี้
ลูกสาวทั้งหลาน
ไสล่ะ
นี่ล่ะหลานเต็มอยู่นี่ทั้งลูกสาวทั้งคนแก่ทั้งไหนมาเบิด
ป่าทางขอนแก่นครับ
บักนี่อยู่เห็นหน้าเสมอว่า
อันนี้ล่ะมาแต่ไสนี่
ผู้นี่อยู่บ้านน้ำแน่
<laughs>
ทั้งดาทั้งนั้นอยู่นี่
อะไรนี่ล่ะผู้ใดนี่
เออนี่หลานลูกไพรัตนี่ผู้นี่หลาน
อ๋อ
เอาบอกกันมีเอากาแฟเนี่ยบ้าง
น้องสาวน้องสาว
น้องสาว
เฮ็ดอิหยังไว้ท่ากิน
ลาบเป็ด
ลาบเป็ด
กับกับลาบวัว
เนี่ยลาบเป็ดอ่ะ
เออ
ปลาจะแซ่บ
ลาบ
ยังนี่
พุงบักไง
โอ้
ว่ายไอ้อันนี้ต้มกระดูกเป็ด
ลาบงัว อันนี้กันลาบ
ลองมากินด้วยสวมมึงมาน่ะ
ต้มกระดูกเป็ด
อืมลูกเป็ดจ้า สัวน่ะเจอว่ามากินกาแฟกู
มาได้บัดเนียนน้องหมอแหม่มสิกินลาบงัวให้มึงนะครับ
ก็น้องไปไม่ไม่
เห็นเนาะว่าหันบอกเลยเนาะ
ไม่ได้บอก
นี่สิกินนี่โชนวะ
ตะกี้หัวมา
แล้วเปิ้นสิกินวะ ตอนตอนไทยบ่กินครับ
เฮ็ดน้อยๆ
อันตอนตอนบ่ไทยนี่ใส่เอาใส่เอามึงมึงนิ้วมึงนิ้วแดงๆ
บ่มีเด้อ
นิ้วแดงๆพูดนะพยาบาลครับ
บ่มีเด้อ
ต้มไม่ข่อยเบิ้งมันมันไม่โดนว่า
นี่แม่ครับแม่
ไม่โดนว่ามันจะน้ำต้มเป็ดมาเปลี่ยนด้วยหวยนึกว่าน้ำต้มเป็ด
แบบนี้ว่าได้ยานโควิดน้ำลูก
บ่ได้ผมตรวจ
เอา
ตรวจแล้วตรวจก่อนเข้าบ้านแล้ว
เว้าหยอกเว้าหยอก
ขีดหนึ่งขีดหนึ่ง
จ้า
ก่อนมาจากกรุงเทพผมก็ตรวจแล้ว
บ่เรียบร้อยปานไหนไปอาบน้ำกัน
เพราะว่าให้มีนะถ้าพญานาคมากินข้าวพุกก็ใส่ป๊อก
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปทางพี่ก่อน
ไอ้น้องว่าให้มีนั่งพญาเลิศมีปอกมากินข้าวพญาเออ
หาปอกหมอไฟกันนะวะ ไปยิงเขาครับป้านางสวัสดีครับ
ครับ
นี่ป้านะครับ เป็นยังไง
อยู่ดีสบายขาดแน่เดียวขายดี
ขายดีบ่หมูจุ่ม ขายดีคัก
ขายดีแต่ว่าบ่มีเงิน
เอามื้อนี้ขายบ่นี่
ขาย
เอาอยู่สงกรานต์แล้วอยู่สงกรานต์แล้ว นี่พี่ปุ๋มครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สงกรานต์หรอก
แต่ปอกหมอไฟนี่
สงกรานต์ไม่มีแล้ว
ไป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 กินเขาครับลาบเป็ดครับผมเขาหยุดแล้วเขาหยุดแล้ว
สงกรานต์
สวัสดีครับอาจารย์ ทราบไปล่ะได้ยินข่าว
ยังไม่หาย
ฮะ
หาย
ฮะโอ้ยังไม่หายเลยไงเมื่อกี้พูดออกมามันหายแล้ว ไปไปเอาละขาวหั่นใส่ล่างขาเชื้อเด้โบกหนึ่งหั่นเหงื่อแตกเลยเนี่ยอ้าวลุงสวัสดีครับโอ้ยลืมเห็นลืมเห็นบ่แม่นลืมเห็นดอกเดี๋ยวบ่เห็นกินลาบเป็ดลาบงัว
ว่า กินบ่ได้
ต้มเป็ด
โรคปวด
โอ้มันผิดงัวเด้กินได้อยู่มีงัวอยู่
สิบเก้า
งัวมีลาบงัวอยู่เด้
เอาเอากินกิน
ไก่เหลือบ่ไก่อ่ะ
เฮ็ดไปเลย
อันนั้นบ้านเขาสีดังว่าหั่น
มากินมาด้วย
จะกินได้เลยเนาะ โอเคโอเคแล้วจัดมื้อนี้กินเป็ดไปก่อนบรรยากาศดีครับบ้านเฮาขนาดนานี่เด้นี่นาเขาเอิ้นว่านาหยังนาฮ้อนนาแล้งวะ
แรง
กกไม้ยังเขียวๆเลยครับพี่น้องเพิ่น กกอันนี้แฮงใหญ่ขึ้นเติบไปนาต้น มามาซิมลาบเป็ดคือนะ
นี่ว่ามันเคยยังมันคือคนเฒ่า
ลาบเป็ดฝีมือพ่อเจ๋ย
คือกันเลยนี่
เทวทานะครับมึง ซิมมึง
นิสัยใจคออารมณ์มันถือกันหมดเลยใจดีใจเย็น
อืม
คันบ่ได้คัน
กับปากนักกับปากคือกันหมด
มันดี
คือ เราคือการมาเหมือนนั้นเขียนคือพญาหัดหายคือพญาหัดขึ้น
ครับ ต้มเป็ด
อุ้ย
มีโอห้องได้
สดน้ำ
ยังพากันได้ลูกเขยคือ
ก็ห้องแล้วก็น้องเอ้ยยัง
อืม ว่าสิสดร้อนๆไหมเย็นหมด
อันนี้มันบ่บอกก็บ่
อืม
บ่เว้ามันบ่บอก
ที่เด็ดลาบงัวขาดบ่ได้มาแต่กรุงเทพไหม คำเขายังไงเลย
กินไปกินมาเมาเลย
คำเขาเบาเท้า
โอ้ยยังไม่กลับบ้านไป
โอ้ยตกแน่ ห้องกับกินก็หันมา
อืม
ลาเป็ด
เราคือบ่ได้กินคือขับรถเส้นน่ะ
ครับ
บอกแกงหวานหวาน
คือเมียบ้านไหนบ่
ได้นะครับ
อืม
อยู่นี่ ผู้ใดกินเราแล้วออกบ้านไม่ได้ เขาดักไว้หมดนะ
อืม
เรากินก็
เนาะ
ใช่ครับพี่น้อง
มองอื่นบ่เป็นหยัง
มาครับกินด้วยกัน
นี่เลย
บ๊ายบาย
จับเอาได้ดีมาเลย ว่านกับสองด้านนี่
แบบเป็นแซ่บเลย
นี่ล่ะ มานี่โม่เป็นเร็วอีกตั้งหากนี่ ว่า
หน้ามาเข้มข้นมาก
แม่แม่กินเลย
บักเปี้ยมันเอานี่มาสู่ยังหลายเห็น
เดี๋ยวแม่กินเลยเจอ
อ๋อ เดี๋ยวจะมีเมนูต่อไปอยู่ไอ้เปียกกำลังเห็นหยังบุรุ ได้ยินว่าปลาหมึกปลาหมึกว่าสั่นว่า เราชมต่อไปครับผม ไปขออนุญาตกินข้าวกันครับ
จะข้าง
บ่ได้ตายแต่
กำลังใจดอกหลานลูกหลานก็ดีดี ลูกหลานอยู่ไกลอยู่ไกลเป็นกำลังใจละดีอยู่ใดน้ำลูกน้ำหลาน
เอ้าแข็งมากซืนขึ้นเดียวล่ะซืนขึ้นอยู่
เรียน สร้างสร้างสร้างกับจังเสียล่ะเอ้ย
ป่วยแล้วก็มือดีมือบ่ดี
ซืนขึ้นอยู่ได้ล่ะ
เปียบต้มน้ำนี่ให้กินทุกมื้อ
ก็ต้มไส้
ใจกันใช่กินเอาพ่อก็กินก่อน
กินข้าวหลาไปกินข้าวหันนี่ไป
เขาก็กิน
แล้วลูกเด้อ
น้องก็ชวนให้กินข้าว
นี่มากินคือกัน
เออเนี่ย
แล้วเขาอยู่ใส่ให้เขาอยู่ดี
นี่ลาบ
บอกว่าเขาเลี้ยวบดเลี้ยวเตรียมพร้อม
กิน ลาบไปกินพักกันไปกินเด้อ
ไปไปไปเขาไม่กินข้าว
ลาบพักกันไปกินข้าวมันสิหิวข้าว
หนูนั่งข้างห้อง
ก็เฮ็ดลาบเป็ดเฮ็ดลาบนี่ให้ค่ะ
ไปเลยพ่อเริ่มไปแล้วนะ
สวัสดีครับนางเอกสาวน้องเปิ้ล เป็นยังกินเนาะ
อ่ะถ่ายรูปปก ตรงมุมนี้พร้อมได้จังสิพร้อม
ไม่ได้ยังคือกินนางเอกสาว
ย่างปลาหมึกค่ะทุกคน
อันนี้ขอต้อนรับนางเอกสาวนะครับ น้องเปิ้ลนะครับผมสุดสวยนะครับ ประจำจังหวัดทุ่งเทิง เฮ็ดยังกินมันนี่
ปลาหมึกย่างจ้า
ปลาหมึกย่าง
ใช่
ปลาที่สีหวานเนาะปลาหมึกเนาะ หวานยังคนเห็ดเนาะ
ล้างดีมาก
เข้มวะ
หึ
เดินไม่จากไซปลาหมึกอ่ะ
คอแก่
ฮะ
คอแก่
เดินมาจากขอแก
เคีย
แปลว่าอะไร
ขอนแก่นไง
อ๋อขอนแก่น
เอ่ออยากจะถามว่าปลาหมึกนี่ตัวผู้ตัวเมียครับ
เบื้องไหน ตัวเมียตัวเมีย
ตัวเมีย ตัวเมียบ่ มาใจ ตอบถูกนี่ให้พันหนึ่งเลยเด้ หนึ่งสองสามตอบผิดครับตัวผู้ครับเพราะว่ามันมีหนวด ปัง
เชียบเชียบเชียบ
แซ่บบ่
แซ่บอยู่ไอติม
บ่ว่าปลาหมึกไหม
มันได้กินเยอะ
เออเออเอาเอออย่างต่อไปเด้อถ้ากินอยู่เด้อ อ่าเร็วๆ
ปลา ธรรมดาแหละบ้านเขาอยู่หลังทะเลเนาะ
ใช่
ทะเลอยู่หลังบ้าน
ใช่ดูดิต้นมะพร้าวอ่ะ
ใช่ล่ะ
นั่นเด้
เออแมนแมนทะเลมันต้องมีต้นมะพร้าว
ใช่ไหม
ใช่แล้ว อันนี้ไข่อันนี้ไข่ อันนี้ใช่นี่ไหมที่ว่านักกีฬาไหม น้องรัชนกไหม
โอ้
โอ้ยคนละคนนี่หว่า อันนี้น้องบอมแบมนะครับ
<laughs>
ราชนกนี่นี่น้องเมย์นี่นี่
ตะกร้ออบต
ฮะ
นักกีฬาไง
ดูความสูงความสูง ดูความสูง
สูงอยู่
โอ้
บุรีบุรีบุรี
นี่นี่นี่
บ่อน้ำบุรี
ดูดูดู ตอนนี้เราก็กำลังย่าง
กะยิง
เรากำลังย่างย่างหมึกนะครับผม แม้บ้านเราไม่มีทะเลนะครับเราก็มีหมึกย่างนะครับผมหมึกสดๆเลยนะครับจากหลังบ้านนะครับ จากมหาชัยเลย
อ๋อรางวัลเป็นทะเลใช่ปะ
อืม
อ๋อมาเล่นมุกเลย
ฮะ
มหาชัยจังหวัดยโสธร
โอ้โอ้โอ้
เนี่ยก็ ว่าเข้าใจ
หูขาวมากเลย ทำมังขาวของตีด้วยในคลิปมายังไม่เหลี่ยๆคือปีนั้น
เออมันก็อย่างนี้แหละ
ขาวมาก แต่เลิกขายคอลลาเจนแล้ว
ฮะ ดูหน้าเลยครับดูหน้าเลยครับ ดูหน้าเลยครับ
ขาวมาก
บัวไหมบัวไหม
อยู่แล้ว
อันนี้ เจ้าเอิญปลาหมึกยังนี่ว่าว่าอีสานได้บ่
ว่าว่าอีสานบ่ได้ เป็นคนไทย
เป็นคนไทย
ใช่
ว่าอีสานบ่ได้บ่
ว่าบ่ได้เลย
อันนี้ปลาหมึกยังนี่
ปลาหมึกกล้วย
มึงยังกะ มึงยังกะ
มันโบบาอ่ะ
โอ้
หมึกกล้วย
คือมึงยังกะ
หมึกกล้วย
หมึกกล้วย อันนี้แซ่บบ่
ไอติมมาแซ่บ
อ๋อ อ่ะ
ยังยังยิ่งเรื่องไหมมันมาทำ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่รอรับกิน
ได้ค่ะได้ค่ะ
เออ
เป็นลูกค้านั่งที่โต๊ะเลยค่ะ
เออได้ยินข่าวว่า ขายยำใช่ไหมขายได้กี่วัน วันเดียว ทำไมมันอร่อยเกินโอ้
ใช่ของเบิร์ด
ไม่พี่เข้าใจไม่ไม่มีไม่มีเวลาทำใช่ไหมว่าเราก็ต้องเรียนด้วย แล้วเราจะเอาเวลาที่ไหนมาทำ
ใช่อร่อยเกินไปลูกค้าเยอะเยอะ
เออโคตรเยอะเลย
วันหนึ่ง เยอะไปหมดเลย
อ่าเดี๋ยวรอที่โต๊ะนะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
มีหมึกช็อตไหมร้านนี้ หมึกช็อตมีไหมหมึกช็อต
ไม่มีค่ะ
อยากกินนะ
กินก็ซื้อสิคะ
คำเดียวหมดไหม หมึกช็อตคำเดียวหมดไหม
ฮะ
หมึกช็อตคำเดียวเบิร์ดบอ
เอ้าคุณก็บอกอีสานเลยนี่
พอดีเป็นลูกครึ่งค่ะลูกครึ่ง
เออเป็นโอ้เป็นบางเชื่อ อันนี้ล่ะ
เป็นบางเทื่อ
โอ้เป็นบางเชื่อเดี๋ยวรอที่โต๊ะนะ
ได้ได้
เดี๋ยวมาส่งนะ
ได้ค่ะ
อันนี้ตั้งแต่พุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อย
นี่นะครับ
เก้าสิบกว่า
ดูดูลำดับเรียงความสูง
อันเรียงความสูงเนี่ยแต่ปัจจุบันนี้เนี่ยคือผู้อยู่กลางนี่คือเตี้ยกว่าหมู่เลย
เดี๋ยวชนแก้วกับพี่ชายครับ นี่
จากซื้อเพื่อนไปล่ะ
หู
จำซื้อเพื่อนไหนบ้างล่ะโอ้จำซื้อเพื่อนไป
ยังไม่ทันรู้จักอยู่
พี่แมน
อ๋อพี่แมนแมนมณีวัน
ไม่พี่อะไรนะ ชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรนะ โฟแมนเหรอ เออพี่เจแมนก็เรียกแมนเฉยๆก็ได้
อ๋อแมนเฉยๆไหมครับครับ วันนี้ก็ ยินดีมากเลยวันนี้มีโอกาสได้มาบ้านผมได้มากินชนแก้วด้วยกัน กินน้ำโออิชินะครับผมเย็นมากเลยนี่พี่สาวของผมนะครับผม
อันนี้ปิดจังไหนเนี่ย
ดูดูผมเขาดีครับ ไม่เชื่อว่าเป็นพี่สาวผมนะผมยาวขนาดนี้นะครับผม นี่ดู
โฟกัสพี่สาว
เออไม่ใช่ไม่ใช่นะไม่ใช่นะ
เสื้อส้มๆ
อันนี้อุ้มอุ้มอุ้ม
อ๋อเหรอ
อุ้ม
ไม่ใช่อุ้มเหรอ ที่ใบอู้
อ๋อบอกให้ย่างปลาหมึก
เอาก็ย่างปลาหมึกเนี่ยนี่ เออมีอะไร
ใส่ปลาหมึกไม่ทันได้กินเลย ใส่
นู่นจ้า
โอ้
เธอมาว่าฉันไม่ทำงานไม่ได้นะ
ฮะ
จะมาว่าฉันไม่ทำงานไม่ได้นะ
เสียงเธอชัดมากเลยนะเนี่ย
จริงเหรอ เดี๋ยวเอ้ยบอกดีๆก่อนเดี๋ยวทุกคนจะเข้าใจว่าเป็นคนแบบแรง
ๆเออนี่แหละธรรมชาติ ที่จริงแล้วก็เป็นเราก็เป็นแบบนี้เหมือนกัน
จริงๆแล้วเป็นคนเรียบร้อยมาก
อืม
เปิดยังไงเนี่ย
มันไม่เรียบร้อยตรงไหนใช่ไหม
ใช่ไม่เรียบร้อยตรงไหน
อ่ะพี่เป็นไงพี่เป็นไงเรียบร้อยไหม เรียบร้อยเห็นไหมเขินจนหน้าแดงไม่รู้หน้าแดงไปเขาโมยกินอะไรไม่รู้หน้าแดงฉ่ำเลยนะ
ร้อน
ทายดีๆเด้อ ทายดีๆเด้อ
แปมเอาจะเอาถ้วยมา
โอ้หน้าเนียนนะ เมืองหน้ามันเนียน เนี่ยดูดิ เนียนมาหรอ
นิดนึงอุ้ยเอาผมคนนึงยังวะเถิกเลย
เนี่ย เนียนไหม ดู
ขาวขาวมาก
ขาวบัว อ๋ออันนี้คือคือลูกมือใช่ไหม
เอาแบบไหนอะเอาแบบแห้งๆหรือแบบชุ่ม
ๆเอาแบบไม่ไหม้อะ
ไม่ไหม้หรือไม่ไหม้
ไม่
ไม่ไหม้
ไม่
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 ไม่ไม่
ไม่
ไม่ได้กินหรอก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอกให้มาย่างปลาหมึก
ย่างปลาหมึกนี่ไงคะ
ฮะ
ย่างอยู่ค่ะ
พี่เสียงสอง
ย่างอยู่ค่ะ
<laughs> นี่ครับปลาหมึกสีน้องย่าง เป็นจังไหน มาสิมือ ลูกชิมยัง
เอาแตงมากินเอากระทะเขาเย็น นี่ไหม
เอาอันนี้ลงเหรอ
มันตอนใหญ่โพดแต่หางมันคือเอา
โอ้กะไว้โพดเนาะ โอ้กะไว้โพดมันจับบ่ทัน
บอกอ้วมพ่อเมามาก
เป็นไง
อือไห่แหงอยู่บ้าน
เท่าแท้เท่าแท้แต่ข้อ
อุ้มพ่อเมามาก
ฮอน
มึงมึง อันมะม่วนใส่ปากแล้วไปให้เอื้อยกินมานะ
อือเหรอ
เออ
มึงอมก้อนเต๋
บอ
บ่จังเลยนี่กล้องจับอยู่นี่
เป็นเงื่อนเด้อ
มาแม่ลูกแม่ ร่องร่องจะลงมาก่อน
แล้วก็พี่โอก็ไป
นี่ยังกัน
ได้
แล้วใส่ขา
ไปโดนก็หน่อย
เด้อ เป็นร่วงลูกร่วงเกินเดี๋ยวจะใส่ให้มีบาปไม่ตาย
ไว้สุดท้ายไว้สุดท้ายไว้สุดท้าย เอากอดแม่แม่โอ้ยให้ตั้งสือ
พ่อก็เหมือนเจอเราจังไอโอไอโอก็ตายแล้วมาก็
แม่ครับ
ให้อยู่อยู่อยู่ลูกน้ำหลานเงี้ยเด้อ
เป็นสุขอยู่ดีแม่งนั่นล่ะเอ้ยหมดทุกคนนั่นล่ะลำลำรวยรวย ให้ทุกข์ให้โศกให้โรคให้ภัย ลูกหลานทุกคนทุกคนล่ะอย่างให้มี คิดอันใดใครได้ดังความมักความปรารถนา
เจอไหนโอมาต่อ
ได้ไปก่อน
จังไงเนาะ
พ่อแม่ไปก่อน
อยู่ดีมีแห้งเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้า เลี้ยงไม่ไงตลอดปลอดภัย การก็คือกันนั่นแหละ อยู่ดีมีแห้งพี่เป็นน้องกันคือเก่าหันละเฮาอย่าลืมกัน บ้าน บ้านเดียวกัน พี่น้องกัน
อยู่กับหลานไปโดนๆมาเขาเอิญเขาอยู่มา
เอ้ย
เนี่ยไม่
นั่นล่ะเอออยู่เย็นเป็นสุขอยู่ดีไม่แห้งให้ทุกข์ให้โศกให้โรคให้ภัย ให้ลำลำรวยรวยรวยแล้วก็รวยอีกเด้อล่ะเด้อเบิ่งกันเด้อล่ะเลี้ยง พ่อเลี้ยงแม่เด้อล่ะเด้อ ให้เจริญเจริญคิดอะไรก็ได้ดังความมักความปรารถนาเด้อล่ะเอ้ย เป็นพี่เป็นน้องกันเด้อเฮาบาดเด้อนี่
เป็นร้านเคย
<laughs>
ใส่ผัก
เป็นหอดพอเพิ่น
เหลือผู้เดียวแล้วเหลือก็จบแล้ว
อีน้อยก็เรียนหนังสือเก่งๆเด้อ เรียนให้มันจบ พ่อยกับพ่อยคักพ่อยพ่อยดี
ไม่กอดละลานดู
พ่อยกับพ่อยคักพ่อยดีพ่อยแต่ลูกแต่หลานได้
ลูกเปียกไปใส่ละ มาแม่บักเทียงดีๆใส่ละ
เฮ้ย หนูคิดฮอดให้เสมอเด้อ หนู คำยังสิว่าดอกคิดฮอดเสมอบ่มีหยังสิว่าดอกไงอยู่กับหนูโดนเด้อ
อยู่เย็นเป็นสุขคือดีไม่แห้ง
หลานก็ดีสุคนอยู่ดอกบ่เกบ่หยังบ่มีเรื่องมีราวเสีย โอ้บ่สุคน
มีใครกับใครแน่มา โอ้สุคนอยู่หลานเป็นยังบุญอยู่
มาลาโทษ
นี่แล้ว
ไปเขาคิ้ว ไปเขาคิ้วไป ป้าในแบบโดน
กำลังใจอยู่กับลูกกับหลาน
เปียกผู้เดียวมาแบบเปียก ลงล่างดีๆมึงกับเราอ่ะนะ เออ
ล่างกินก่อนแม่เนาะ
เออ
ไอ้ ไอ้เต้ากัน
เออ เออ
เดี๋ยวต้องมาแล้วเขาเดี๋ยว
อาบเลยคือว่า
อยู่เย็นเป็นสุขอยู่ดีไม่แห้ง
เปียกมึงดิมึงมาอย่าง
หมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้ว
หมดแล้ว
บักโน่เนี่ยโอ้บักอันนั้นเนี่ยล้วนเนี่ย
แม่ยายเป็นไหนดีใจบ่ลูกหลานมั่ง
ดีใจอยู่ ลูกหลานก็มากก็อยู่เย็นเป็นสุขอยู่ดีมีแห้งทุกคนทุกคนเด้อลูกหลานเอ้ยคิดอันใดก็ได้ดังความมักความปรารถนาให้พากันเจริญเจริญเด้อ สู่คนสู่คนล่ะ ลูกหลานเมื่อทุกคน เป็นกำลังใจให้ไหมไง
มื้อนี้มี มีทั้งหลาน หลานหลายคนมากเลย
ให้พากันเบิ่ง ขอฝากในเด้อ พ่ออุพ่อบักนุก็ได้ อุก็ได้เบิ่งหลานคู่นั่นไหนแน่
เห็นบ่คน
กำพ้อยกำพ้อยกด
หลานบ่เคยมาก็ได้ได้มามื้อนี้
อืม
ดีใจบ่ดีใจหลายบ่
ดีใจ
มาฝากไว้กับลูกก็ได้นี่ <laughs> โอ้หัวยังอ่ะ
ยัง
นัว